วิธีจัดการกับความเสี่ยงในธุรกิจทำยังไงได้บ้างคะ
คิดว่าจะเสี่ยงตั้งแต่แรก คือต้องเป็นคนไม่มองว่าธุรกิจที่ทำอยู่อ่ะมันจะดีเลิศ มันจะดีตลอดเวลา มันจะไม่มีความเสี่ยง มันจะไม่มีขาลง ถ้าเรามองว่ามันเสี่ยง มันมีโอกาสเสี่ยงแล้วมันจะเสี่ยง สิ่งที่มันจะตามมาคือเราจะทำแผนไว้รองรับความเสี่ยงนั้น แต่ถ้าคิดว่ามันจะไม่มีโอกาสเสี่ยง ไม่มีปัญหา ไม่มีอะไรเลย เราจะเพิกเฉยและละเลยกับมัน ถ้ามันไม่เกิดความเสี่ยงอ่ะ มันก็โชคดีไปไง แต่ถ้ามันเกิดความเสี่ยงอ่ะ เราจะเคลื่อนตัวได้ไม่เร็ว จะ move ตัวได้ไม่เร็ว เพราะฉะนั้นหัดมององค์ประกอบด้านอื่นๆ ที่เป็นความเสี่ยง เป็นปัญหา เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ โดยไม่มองแค่คุณงามความดีอย่างฝั่งเดียว ต้องไม่คิดว่าตัวเองเป็นแบบใส่มงที่แบบที่มันจะดีที่สุดอะไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะทำธุรกิจอะไรสักหนึ่งอย่าง ตั้งคำถามกับมันหลาย ๆคำถาม คำถามทั้งฝั่งดีและฝั่งไม่ดี ถ้ามันไปดีมันจะไปดียังไง มันจะไปดีถึงเท่าไหร่ มันจะไปดีสุดตรงไหน มันจะดีได้กว่านี้อีกไหม แต่มองในฝั่งไม่ดีด้วย แล้วถ้ามันไม่ดีล่ะ มันจะไม่ดียังไง มันจะไม่ดีถึงตรงไหน มันจะไม่ดีกับใคร แล้วถ้ามันไม่ดีอย่างเงี้ย มันจะกลับมายังไง คนอาจจะคิดในเป็นมิติว่า เฮ้ยคิดมากเกินไปหรือเปล่า เป็นเจ้าหนูจำไม่เกินไปหรือเปล่า คิดไว้ตั้งแต่ตอนนี้แหละ ดีกว่าไปคิดตอนที่มันเกิดขึ้นแล้ว เพราะสถานการณ์เหตุการณ์อารมณ์หรือปัญหาที่เกิดจากความเสี่ยงที่มันเข้ามากระทบอ่ะ มันอาจจะไม่ทำให้เรามีสติสัมปชัญญะในการแก้ไขมันได้ดีเท่ากับที่เราคิดว่ามันเสี่ยง คิดว่ามันมีปัญหาแล้วก็ protect มันไว้ตั้งแต่ต้นค่ะ